3 2 1
สวัสดีครับ สวัสดีไม่เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง True Memory นะครับ
ไอช่องที่ไม่ค่อยดังไง
ใช่ ช่องนี้ไม่ค่อยดัง
<laughs>
วันนี้เรามีอะไรครับคุณกาย
รายการ
ไม่ คัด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 ลืม
ไอ้ไอ้เชี่ยนี่
ไอ้เหี้ยกูลืมไม่น่าเล่นมุกเยอะเลยไอ้เหี้ยเบอร์อะไรเนี่ยฮะ
เออทำไม
เอาใหม่เอาใหม่
3 2 1
โทษโทษ สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง True Memory
ไอช่องที่ไม่ค่อยดังไง
ใช่ใช่ช่องที่ไม่ค่อยดังอะไร
เออ
วันนี้ยังก็อยู่กับรายการ Diamond Talk อีกเช่นเคย วันนี้เรามีอะไรครับคุณกาย
วันนี้เราจะพาทุกคนแล้วก็คุณเพชรเนี่ยมาดู กันว่าแบบ animetion ในช่องเราเนี่ยที่เราเคยทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีคอนเซปต์มันจากอะไรบ้างประมาณนั้น แต่ว่าจะบอกก่อนว่าช่องเราไม่ใช่ช่องทำ animetion ไม่ใช่ช่องทำ animetion กูแค่มี passion เฉยๆนั่นแหละ
อีกไม่ใช่ช่อง เป็น ช่องเล่นเกมทำ animetion ได้นิดหน่อย
อืม เอาเป็นว่าเราไปเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่า
ต้อง
มาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าว่า เปิดมาที่คลิปแรก ของ animetion เล็กๆน้อยๆของพวกเรา อยู่ที่607วิวนะซึ่ง รายการที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
มันโคตรเยอะเลย
เราไปดูอะไรดีกว่า
กากคอมกาก
ผม ส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับผม
หัวฟัน หัวฟัน หัวฟัน
ส่วนคนข้างๆผม มีชื่อว่า
หัวฟัน ใช่ไหมคุณแจ๊ส
ใช่ครับผมใครแจ๊ดวะ
นี่เป็น animetion แรกที่เราได้ทำการลงช่องไป เป็นไงบ้างครับคุณเพชร
ก็ ไม่พูดตามตรงก็ดูแข็งๆไปหน่อยนะครับ
นะครับ อันนี้มันเป็นตอนแรกเลยที่เริ่มทำซึ่งมีคอนเซปต์ ไม่ใช่ซึ่งมีคอนเซปต์ซึ่งอันเนี้ยมาจากคลิปคลิปหนึ่งที่เคยอัดไว้แล้วแบบ เป็นคลิปที่ดูแบบ ตอนเล่นอ่ะมันสนุกนะแต่ว่าพอมาดูอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่สนุกเท่าไหร่เลยผมก็เลยแบบเอ๊ะเราควรจะทำยังไงกับมันดีเราเอามันมาทำอะไรได้บ้าง ผมเลยคิดได้ ก็เลยแบบลองเอามาทำ สไตล์แบบ งานภาพอะไรพวกนี้ดีไหมก็เลยเกิดมาเป็นคลิปนี้ขึ้นมา ได้เป็นแบบ คลิปว่าคุณดูโฟร์ฟันมากเกินไปซึ่งช่วงนั้นก็คือดูโฟร์ฟันเยอะ นั่นแหละ
อืม
คอนเซปต์ของคลิปนี้จะมีก็จะประมาณนี้
โอเค
คุณเพชรคิดว่ายังไงครับ
ก็ผมว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีเลยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าตอนแรกๆมันก็แปลกๆอะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ตอนที่ผมดูแรกๆอะนะ
เอามาที่คลิปต่อไปเลยดีกว่า
สามารถเข้ามาคลินิกรักษาโรคได้
โอเค มันเป็นพยาบาลให้ด้วย
ตัวตึงตัวตึง
อะไร
แล้วเก็บไง
ไปนอนค่ะคนไข้ไปนอนค่ะ เนี่ยค่ะนอนนี่เลยค่ะ
ตอนนี้เลยอะ
ผมใช้ที่นอนไม่ไรเหี้ย
นอนไงอะ
อันนี้เหมือนแบบเหมือนน่าจะตัดมาจากที่เล่นเกมแล้ววาดรูปใส่เลยว่ะ
เออ อ่าใช่ อันนี้ก็ตัดมาจากที่เล่นเป็นตัดมาจากที่เล่นเกมแล้วก็ นำมาทำเป็นสไตล์แบบ งานภาพอะไรพวกนี้เหมือนอันที่แล้วเลย เพราะว่ามันก็คือคลิปเดียวกันนั่นแหละแค่เอามาแบ่งเฉยๆตอนนั้นคือขี้เกียจ อ่ะเรามาดู
แนวนี้ผมก็เคยเห็นอยู่น่าสนใจอยู่นะ
อืม แบบยอดวิวดีอะคนดูเยอะ ชอบ อะไรเหนื่อยๆเนี่ยชอบ
<laughs>
เราดูอันต่อไปดีกว่า
นี่อันนี้ต้องหมื่น
อันนี้ใช่อันนี้ต้อง 10,000เลย
นี่ต้อง 11,000 เลยนะ
ไปดูกันว่ามันมีของดีอะไรทำไมถึงได้ขนาดนี้กัน
ขอให้มึงหายไปกับโค ขอให้กายออกมา เชีย
กระทงได้นะครับ
วันนี้ว่าอะไรกระทงกูความด้วยแม่ง
เนี่ยโคตรชอบอ่ะ
ชอบอะไรแบบนี้เหรอวะ
เอ้ยมันแบบมันเป็นมุกที่แบบมันดูสั้นจริงแต่แบบมันสนุกนะเว้ย
อ๋อ ชอบใช่ไหมแบบอ่ะ
ถ้าแบบมันแค่ภาพแบบวันวันแบบชีวิตมึงกำลังแบบ เศร้าๆอยู่แล้วแบบมึงเลื่อนรีวของ YouTube อะแล้วมึงก็ไถมาเจอคลิปเนี้ยคลิปนึงอะกูยิ้มเลยนะเว้ยเนี่ยเจอคลิปเนี้ยไป
เนี่ย
เออแล้วกูก็กลับไปเศร้าต่อไงหลังจากเลื่อนคลิปมึงออกไปแล้ว
เออแม่งความสุขของคนเรามันอยู่ได้เพียงชั่วครู่อะนะ
<laughs>
เชื่ออะไรเนี่ย อันนี้ก็ตัดไปจากที่เล่นเกมเหมือนกันนั่นแหละแค่แบบ ก็นั่นแหละ เอามาดูอันต่อไปดีกว่า อันที่สี่ ใช่ป่ะอันที่สี่ใช่ป่ะ
เห็น
เปลี่ยนแล้ว
เขาปลุกเป็นเอเลี่ยนของเรา จึงต้องดูเขาเดือดแรงเลือดตกแรงที่คนเกินคาดกำลังกำลังยังมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเช
เป็นเทจะแปลงร่างไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อน
กูจะเป็นไวมัส
ไม่แม่เบื่อกระจอกไอ้เหี้ยความเนี่ย
ฟิตฟุตฟิต
เฮ้ยเฮ้ยเหมือน หมา
แต่มันชิดโพสต์ดีอ่ะ
อันนี้มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่ ไอ้น้อง น้องคนหนึ่งในดิสเนี่ยแหละตอนนั้นแบบช่วงที่เล่นเกมด้วยกันอยู่ มันเปิดเป็นมันแบบชอบเปิด
เออ
soundboard อะแล้วไปเปิด soundboard เป็นเทนขึ้นมาแล้วไอ้ปิงแม่งก็เบียวเว้ย ทีนี้มันก็เลยแบบก็เลยอัดไว้แม่งเลยก็ นั่นแหละเอามาใส่ทำเป็นงานภาพอะไรประมาณนี้
โอ เคเลย ปีนางวาดี
อืม อันนี้ขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่ามันเป็นแบบ โดนตัดมาอีกทีหนึ่งอะจากใน Instagram ก็
นะอยากดูตัวเต็มก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้
อ่า เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิป เรื่องต่อไปอยู่ไหนวะ
ไม่หรือว่าไอคอนเทนต์วันนี้ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นภาพนิ่งมาตัด ไอ้นี่กัน แล้วตัดมาอีกทีก็อันนี้เลยนะหน้ายาวเลย หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรยาวเลยมาที่อันนี้ดีกว่า อันที่ห้าใช่ไหม
สี่อันนี้ห้า
อืม
สี่นะ
ใช่อันนี้
มันสักอันหนึ่งอะแต่ตอนตัดคลิปก็ไปนั่งดูนะ
ใช่
อันนี้รู้ถึงพัฒนาการนะครับว่า animetion แบบ smooth มาก
อันนี้ก็จะเป็นการแบบ อันนี้มาจากการเล่น IG นะ อันเนี้ย
เออ
เออ ไอคลิปเนี่ยเมื่อคุณเลื่อน IG เยอะเกินไปอะก็คือมาจาก IG จริงๆอะ คือมาจากที่แบบกูเลื่อน IG เยอะเกินไปจริงๆนะเว้ย
โอเคเลย
คือมันจะมีตอนหนึ่งอ่ะที่กูถ่ายอยู่อ่ะกูไม่รู้กูคิดอะไรอยู่เว้ย คือว่างอ่ะตอนนั้นแม่งก็เลยถ่ายไปเรื่อยๆแล้วมาเจออันนึงใช่ไหมมันเป็นแบบมันเป็นแบทแมนอ่ะแบทแมนเลยอะแล้วก็แบบ อะไรมันก็จะประมาณเนี้ย เออกูแบบเอ๊ะเชี่ยแม่ง ก็เลยคิดแบบ กูอ่ะชอบโรบินเว้ยเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะกูดูทีนไททันอยู่แล้วคือติดไง โรบินแม่งเก่งเออกูเลยแบบกูเลยชอบแล้วแบบ เชื่อมันไม่มีแต่คนทำแบทแมนวะ โรบินก็ โรบินก็เก่งด้วยโรบินก็เป็นลูกศิษย์แบทแมนด้วย แถมโตมาได้ดิบได้ดีเป็นไนท์วิงด้วยนะเว้ยแบบ ทำโรบินดีกว่า ก็เลยแบบก็เลยกลายเป็น โรบิน อันนี้ไป
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ผมเองก็ไม่เคยดูเหมือนกันก็เลยไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าทำไมอยู่ดีๆเพื่อนก็ชอบ ขึ้นมา
ช่วงนั้นแบบมัน
เคยแต่เคยได้ยินแต่เคยเห็นอยู่เคยเห็น
อินจากวัยเด็กไงแบบเมื่อก่อนดูอะเออชอบก็เลยแบบให้หานั่งดูแล้วก็ติด อ่ะ
อืม
เรามาดูที่อันต่อไปกันดีกว่า อันนี้
เนี่ยชีโพสสั้นๆได้ใจความ
ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ได้มาจากแบบ ไปเลื่อนไถอันนี้เลื่อนจาก YouTube นี่แหละ เจอ ของแบบ นมสดอ่ะจากช่องนมสด แบบคลิปหมูกระทะอะ
เออ
คลิปช็อตอ่ะคลิปช็อตหมูกระทะอะเออก็เลยแบบ เนี่ย มัน เหมือนคิดอยู่ว่าแบบเหมือนมันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะมันจะเคยชวนแบบ กิน ว่าจะไปกินอะไรกันไหมแล้วก็ไม่ได้ไปก็แบบ เอ้ยเชี่ยแม่ง
ทุกวันนี้ยังไม่ได้กินนะ
จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้กินใช่ ก็เลยแบบ เชี่ยแม่ง เอามาทำดีกว่าวะ ก็เลยกลายเป็นแบบ ถ้ามีคนเลี้ยงอ่ะคือกูไปแน่ ใช่ไหม
อืม
เออก็เลยจะกลายเป็นแบบแต่ตอนแรกแบบ
ใช่
เป็นชุดปฏิบัติงานของโรบินอยู่ไงเอออันนี้อินมาจากอันที่แล้ว เออก็ยังเป็นโรบินอยู่เออเป็นชุดปฏิบัติงานของโรบินอยู่ไงแล้วแบบ
ไป ไป
ใช่ไหมมีคนทักมาแบบใน Discord อะไรอย่างงี้ก็แบบเปิดหน้าจอแบบเชี่ยแม่งเพื่อนเลี้ยงหมูกระทะว่ะก็เลยแบบเปลี่ยนเอาชุดเป็นแบบชุดธรรมดาใส่หมวกกันน็อกอะแว้นมอไซค์มา
ด้วยความเร็วเลย
เออ เออใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้ สั้นๆได้ใจความอันต่อไป
บ่อยมากเลยครับ
อ่า
ไม่อะ
นี่ก็สั้นๆอีกอันหนึ่ง
ไอ้ลง คลิปนี้ไปน่าจะตายจริง
ถ้าชีวิตจริงน่าจะตายจริงๆดีนะที่ผมไม่ใช่คนที่เป็นเรื่องอะไรแบบนี้ อ่ะมาดูที่คอนเซ็ปต์ดีกว่า
อืมไปเลื่อน ไปเลื่อนให้เขาเห็น
เฮ้ยมึงอย่าพูดดิ
เอ้ย เอาครับเอาครับ
ไอ้เหี้ยเป็นความลับพวกเราสองคนใช่ไหม
คลิปนี้ลงไง
เออกูก็ลง
ปีหน้าคลิปนี้ลงปีหน้า
เออปีหน้าปีหน้าใช่ปีหน้าลงปีหน้า
ตาย
ตายเหลืออะไรไม่รอดแล้ว เชี่ยนี่เอามาดูที่คอนเซปต์ดีกว่าอันนี้มาจากการที่เลื่อน IG แล้วไปเจอ เอ้ยไม่ใช่เลื่อน IG แฟนส่งมาให้
ก็ อ่า
เออก็แบบดู เอ้ยเชี่ยแม่ง เอามาวาดดีกว่าวะ เออ
เราวาดแบบเหมือนแบบเรากำลังดูหรือแบบเลื่อนๆอะไรทั้งอย่างหนึ่งแล้วเลื่อนไปเจอรูปผู้หญิงแล้วแฟนก็ซูมแว่นตา
ใช่ ซูมพอดีแล้วคือหน้าในที่ซูมคือมันหน้ายิ้มด้วย
ก็เรียบร้อย ก็คือเกมเลยครับง่าย
ก็ เรียบร้อยก็คือเกมง่ายๆ ก็อันนี้ก็แบบสั้นๆแบบได้ใจความก็ไปส่งให้ อะไรพวกนี้ให้แบบให้แบบคู่รักอะส่งให้แฟนดูอะไรพวกนี้อะประมาณนั้นเออ ก็เลยแบบ
ครับไปที่อันต่อไปกันดีกว่า
มากัน ที่อันต่อไปฮะ
สมัยนี้ไม่ได้
อุ้ย
อันนี้ไอ้ที่ในท่าน opening
เออ
ลิขสิทธิ์ไปไหนสัตว์
ไม่น่าโดนมั้ง
กลัวลิขสิทธิ์ ของการ์ตูนเด็กมันแรงมาก
เออ
When there's trouble, you know who to call. Teen Titans! From their tower, they can see it all. Teen Titans! When there's evil on the attack, you can rest knowing they got your back. 'Cause when the world needs heroes on patrol, Teen Titans, go! With their superpowers, they unite. Teen Titans! Never met a villain that they like. Teen Titans! They got the bad guys on the run. They never stop until the job gets done. 'Cause when the world is losing all control, Teen Titans, go! 1, 2, 3, 4, go! Teen Titans!
อ่า
โคตรชอบอ่ะ
อันนี้ต้อง
มันแบบเพลงมัน animetion smooth smooth
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เสียงมันจะไม่ตรงกับภาพนิดนึงเพราะว่า ไอจากเสียงที่เอามาคือเอามาจาก ในแบบ opening ของการ์ตูนจริงๆอ่ะแล้วคืออันเนี้ยเสียงที่ใช้อ่ะจะเป็นของ cover
ของ cover ไม่โดน
มัน อ่าใช่มันก็เลยจะแบบ ยังไงอะ มันจะมีความแบบไม่ตรงอ่ะไม่ตรงกับ
มันก็
animetion นิดนึง ก็จะเป็นประมาณนั้นอันนี้คือ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าดูการ์ตูนแล้วก็ติดก็เลยแบบ เชี่ยแม่งโคตรเท่อะ ทั้งแบบทุกคนอ่ะในทีมอ่ะเชี่ยแม่งเท่ชิบหายเลยก็เลยแบบ นั่งแกะแบบทีละฉากทีละฉากอ่ะแล้วก็นั่งวาดนั่งทำแบบ ตอนนั้นคือแบบ ทุ่มแบบทุ่มเทแบบสุดๆอ่ะ
คลิปนี้ทำนานไหมครับ
เออ โอ้ยอันนี้ถ้าถามว่าทำนานไหมโคตรนาน มันนานตรงมันจะมีตรงเหนือที่นานมากนานที่สุดแหละก็คือตรงช็อตของ Starfire กับช็อตของไซบอร์ก
มันนาน
มันจะแบบจะนาน
ก็ดูน่าจะนานอยู่อะนานมากแหละ
อืม แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ ทีมของพวกเราเองใช่ไหม ก็จะมีผม
ครับก็เป็น คนใน Discord ที่เราเล่นเล่นเกมนั่นแหละก็เป็น
ใช่
ทีมไททัน
ก็มีผมโรบินแล้วก็ มีคุณเบสเป็นสตาร์ไฟมี เลเว่นเป็นคุณบีมที่เคยมาออกคลิปกับพวกเราในช่วงหนึ่งแต่ช่วงนี้แกก็ ติดเรียนนะ
นี่กูเป็นในตัวเขียวๆเลยกูนึกว่ากูเป็นไซบอร์กนะกูดูไม่ออก
หายไป ไม่ก็คุณเพชรก็คุณเพชรเป็นไซบอร์กแล้วก็ตัวเขียวๆคือไอปิงอะ
อ๋อ
เออ หมามันก็เลยกูเลยวาดให้มันเป็นหมาแทนไดโนเสาร์
เกเลยเนี่ย
อืม เราเรื่องต่อไปดีกว่า
1.5
ใช่ซึ่งได้มาได้ไงก็ไม่รู้
1,500
กูคือเอือมแท้น้อบัดทีนี้
อ่าสั้นๆได้ใจความนะฮะ ว่าถ้าไปเดทกับแฟนนะอย่าแต่งตัวแบบนี้ไปนะฮะ อันนี้เป็นคอนเซปต์มาจากฮะ
เพราะว่า อันนี้แฟนอายไอ้เนี่ยแต่งอย่างนี้ไปจริง
อันนี้เป็นคอนเซปต์มาจากไอ้นี่ ใน IG อ่ะ IG มันจะต้องเป็น
อ่า
IG มันต้องเป็น3แล้วเพราะว่าอันก่อนอันนี้ก็ได้มาจาก IG ใช่ไหมล่ะ เออแต่ว่า
เออ
นั่นแหละมันก่อนอันนี้มันไม่ได้ชื่อนี้ไงก็เลยแบบอ่ะอันนี้ก็เป็น2ไป กูก็ไม่รู้นะว่าทำไมยอดวิวมันเยอะขนาดนี้
เด็กดูเยอะไง
เออ เออก็คงต้องแบบ
เด็กดูเยอะ
ก็สงสัยว่าคงต้องทำแบบถ่ายจาก IG เยอะๆก็แบบมาทำอย่างนี้นะมั้ง อืม
เอ้ย เด็กดูเยอะไงมันแบบ
เออดีเยอะ
เจาะช่อง มันเป็นช่องเด็กอะช่องสำหรับเด็ก
ใช่ ใช่ สำหรับเด็กเหรอวะแต่ละคลิปที่ลงไป
ไปมันไม่สำหรับเด็กนะเว้ย
เออไม่สำหรับเด็กเลยด้วย
นอกจากแบบเวลาแบบถ่ายเพื่อนพาถ่ายคลิปอะไรพวกแบบ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าเกี่ยวกับพวกเบนเทนหรือพวกแบบการ์ตูนสำหรับเด็กอ่ะมันค่อนข้างจะซีเรียสเลยไอ้นี่สาระไม่สาระแบบว่า
อันนี้สาระ
เหมือนว่าแบบมันแบบว่าถ้าเราหลุดแบบคำหยาบอะไรไปอะไรเงี้ยซึ่งแบบหลุดไปแล้วแหละเออแต่แบบกลัวกลัว ไปตัดออกด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแดงเอาว่ามันไม่ได้เลยมันแบบมันบอบบางมากเบนเทนอะ
บาง เบาบางใช่ใช่
บอบบางมาก
เบาบาง อืม
ไปเราต้องเริ่มเยอะแล้วไปไปเดี๋ยว
เดินต่อไปดีกว่า
เจ้าชอมาลีดึกเดินป่านนี้เจ้านอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอมาลียิ่งดึกยิ่งแย้มยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน
บักนอแตด มึงรู้อยู่บ่ผู้สาวมึงท่าอยู่บ้านนี่
ทำใจซะ แต่คุณคงมาแล้วแหละ
คลิปนี้เหมือนวาดตอนทะเลาะกันน่ะแล้วแบบ กูเลย <laughs> ผู้หญิงอื่นแม่งเลยอะไรเงี้ย
อันนี้จะเป็น ได้คอนเซ็ปต์มาจากฟังเพลง จากเพลงเลย ก็เพลงเจ้าชอบมารีใช่ไหมก็จะอารมณ์มันก็จะแบบ อ่ะก็ประมาณเนื้อเพลงนั่นแหละ ก็ได้คอนเซ็ปต์มาจากอันนั้นแล้วก็เลยแบบ คิดถึงเพื่อนคนคนหนึ่งเว้ย เช่นนี่แม่งเจ้าชู้ ก็เลยแบบเป็นไอ้หมอนี่เลยต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้น ก็แบบเลือกหยิบยก ไอ้ character ของมันมาแล้วก็มาวาดใส่ ซึ่งชุดเนี่ยก็เป็นแบบ เป็น costume แบบไอ้งานอะไรพวกนี้อ่ะเออ
เอองานออกงาน
อ่าใช่ใช่ก็เป็นประมาณนั้น ก็ นั่นแหละก็เลยเลือกมาแล้วก็จะอารมณ์ประมาณนี้
โอเค ไม่มีเยอะอยู่เนี่ย animetion
ก็เยอะช่วงหลัง passion เยอะนะตอนนี้เริ่มหมดละเริ่มหมด passion ละ
ค่อยว่างแล้วไงงานมหาลัยเยอะ
เออเยอะ
งานติดงานด้วยมีหมด passion ด้วย
เออไม่ทราบว่าอันนี้คลิปเล่าคอนเซปต์หรือคลิปบ่นมหาลัย
แค่สู้กับไอ้พวกเรื้อน มันจะยากตรงไหนวะ
คุณปิงนี่ไปฟัดกับหมามาที่ไหนล่ะเนี่ย
ฟัดกับหมาทั้งสามตัวเนี่ย
เอ๊ะ มาตอนไหนล่ะคะเนี่ย
อ่า
เออกูชอบว่ะอันนี้
ใช่ไหมไอ้กูก็ชอบเหมือนกันอันเนี้ย ได้ตั้งใจทำเลยด้วยอันนี้ก็จะเป็น ตัวต่อมาจากไอ้นี่อันก่อนอันนี้ที่เป็น animetion จากเพลงแบบ เจ้าชอบมารีใช่ไหมก็จะต่อมาที่ว่ากูอะใช้ character อันนั้นไปแล้วก็เลยแบบ ใส่ชุดนั้นไปแล้วไงมันแบบ อาจจะแบบยกมาแบบ ติดใจชุดไงก็เลยแบบมาใส่ต่ออะไรอย่างนี้ก็ ตอนนั้นก็ดูนี่ด้วยซีรีส์ไททันใน Netflix อะ ที่แบบเอาทีนไททันอะมาทำเป็นแบบซีรีส์คนแสดงอะ
อ่า
เออนั่นแหละแล้ว ชุดแม่งเท่มากแต่ละตัว ก็เลยแบบเอามาไทยเอามาใส่มาทำเป็น วาดเป็นชุดนี้ ก็เลยแบบสังเกตได้ว่าชุดอะมันจะต่างจากอันที่แล้วใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละก็เลยแบบเออเอามาใส่ใน animetion อันนี้ อันนี้ก็จะดูแบบมีความเป็นแบบมีอะไรเพิ่มอะ ว่าแบบจากฉากอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ดูมีความแบบพัฒนาจากอันเก่าๆ ตัดมาที่มัน โดดลงมาจากรถแล้วก็ตัดไปโรงพยาบาลเลยเพราะว่า แบบตอนแรกอะคิดจะทำฉากแอคชั่นเว้ย แต่ด้วยความที่มหาลัยเปิดเรียนมหาลัยอีกแล้วบ่นอีกแล้ว เรียนก็เลยแบบ มันไม่น่าได้ละก็เลยแบบต้องตัดไปที่แบบเออมันเข้าโรงพยาบาลเลยมันก็แบบ จากที่เป็น แบบฉากคลิปแบบแอคชั่นอะไรพวกนี้ก็ได้แบบมันก็ได้หาแทนเนี่ยก็จะตลกตลกเลยแบบดูยอดวิวดิ555เนี่ยเห็นไหมตลกตลกไหมตลกเออ
ตลกจริง
นั่นแหละเรามาดูกันต่อไปฮะ
โอเคครับนี่ก็
อันสุดท้าย
อันสุดท้าย
ให้เจ้าตัวแม่งนั่งดูเนี่ยแหละ
ไม่สงสัยเลย กูไม่สงสัยตอนที่มึงคิดชื่อมาเลย
รัตติการหลบอยู่ในเงารถตอนเธอเหงา เธอต้องการเมื่อยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
แล้วกูนอกใจทำให้คุณเลย
ขอบคุณมาก
แต่ที่หลังไม่ต้อง
ขอบใจมากมากเลย แปลก
585
ๆเออยอดวิวดี
เออ อ่ะอันนี้มาจาก TikTok เรียน TikTok มาแล้วแบบเจอแม่งเชื่อแม่งอัศวินรัตติกาลเลยอะแล้วแบบ เนื้อเพลงแม่งคุ้นๆทำไมนึกถึงใครบางคนขอโทษ
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละกูแบบเชื่อแม่งไม่ใช่เลยกูเลยยกมาแบบ อันนี้แล้วไง มาก็เลยแบบ
ไม่กลายเป็น มึงจะทำซีรีส์แบบคนทั้งดิสมึงจะกลายเป็นโรบินหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เป็น เป็นโรบินคนต่อไปเลยก็จะสังเกตได้ว่าชุดจะต่างกับอันก่อนหน้านี้
อ่าใช่
เออเพราะว่าแบบจะมี เพราะว่าจากซีรีส์ไททันอะมีโรบินสามคนใช่ไหมซึ่ง ก็เหมือนพวกเราสามคนอะ
โรบินสาม โรบินสามคน
เออ ใช่ในซีรีส์มันมีโรบินสามคนแต่ว่ามันจะค่อยๆแบบเปลี่ยน ไอ้นี่ไปเปลี่ยนตัวไป นั่นแหละก็เหมือนพวกเราอะสามคนพอดีใช่ไหมกูว่าแบบเป็นคนที่หนึ่ง
ไปดู
แต่ว่ากูไม่ได้ทำไอชุดจากซีรีส์ของกูอะเพราะว่ากูเอ้ยขี้เกียจเลย ขี้เกียจเลย
เคเลย
นั่นแหละแล้ววันอันที่สองก็เป็นของไอ้ปิงชุดไอ้ปิง และชุดที่สามจะเป็นของมึงก็จะเป็นชุดนี้ ก็เลยจะเป็นที่มาว่า ทำไมถึงต้องเป็นโรบิน เพราะว่า นั่นแหละมันสามคนมันพอดีคุณเพชรก็เลยได้เป็นโรบินไป ว่าจะแบบ ถ้าใส่เพลงอื่นมันก็ไม่ได้เพราะว่าเลือกเพลงนี้มาแล้วแล้วก็มันอะไม่มีเพลงของโรบินแบบ ยังไงมันก็แบบอ่ะมันก็รัตติกาลเหมือนกันอะก็เลยแบบอ่ะใส่เพลงยังไงมันก็ได้แหละ อืม
เคเลย
ก็เลยจะเป็น อันนี้ แล้วว่าจะใส่แบบกิมมิกเล็กๆน้อยๆด้วยนะที่แบบจะไม่รู้ว่าจะสังเกตกันหรือเปล่า ก็จะมีฉาก
เฮ้ย
กูไม่รู้ไหมว่ามึงจะสังเกตหรือเปล่าอะ มันจะมีฉากหนึ่งอะ
กูน่าจะไม่ได้สังเกต
เดี๋ยวกูเอาให้ดู มันจะมีฉากหนึ่งที่จะเป็นฉากซ้ำ ถึงจะเป็นฉากซ้ำแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ไม่เหมือนกัน
หมอนี่มันขี้เกียจวาด
ใช่ เออกูขี้เกียจอะส่งไปละ ที่ซ้ำกันแต่ว่าจะเปลี่ยน เพราะว่า อนาคตอะของโรบินคนที่สามก็จะกลายเป็นเรดโรบิน ซึ่งก็คือจะเป็นชุด ไอ้จากอันสุดท้าย ก็เมนกันได้นะว่าชอบชุดไหนของคุณเพชรมากกว่ากัน มาการที่พามาดูคลิปนี้คลิปสุดท้ายก็จะต่อเนื่องไปอันต่อไปเหมือนกันพูดถึงอดีตแล้วว่าแบบฟังเพลงหนึ่งใช่ไหมจะนึกถึงคนว่าแบบนึกถึงคนคนนึงก็คือมึงนั่นแหละ มึงเลยอ่ะเออก็จะมาตัดที่
อ่า เออ
ต่อไปว่า จะมีมึงแล้วก็ต้องมีอีกคน แล้วก็มีอีกคน มันก็ต้องมีกูด้วยแล้วเป็น3คนใช่ไหมกูก็นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นพล็อตที่กูเขียนไว้เมื่อนานมาแล้ว ตอนสมัยที่เราแบบยัง แบบ
ยังเรียนอยู่ครับเรียนมัธยมอยู่
ยังเรียนมัธยมอ่ะแล้วแบบเป็นแก๊ง3คนของพวกเราอ่ะ ก็จะเลยมาตัดมาที่เรื่องนี้ นี่ที่ทุกคนเห็นกูเอาเป็นว่าก็มีแบบพวกเรา3คนเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะกะจะมาทำโปรโมทพอร์ตแล้วก็แบบ ขายต่อไง แต่ทีนี้ ไปคุยกับ คนคนหนึ่งมา ซึ่งตอนแรกจะขายแล้วแหละแต่แบบว่า เขาอะอยากได้แบบ ความคิดของกูอะยังได้แบบอยากได้คอนเซปต์ของกูทั้งหมดเลยอะเอ้ยไม่ใช่ทั้งหมดแบบแทบทั้งหมดเลยอะเพราะว่าแบบ มันคือสิ่งที่กูเริ่มใช่ไหมเขาว่าอยากได้ของกูอะไปเขียน ซึ่งกูเลยแบบอ่ะถ้างั้นก็ เอาเลยให้เขาไปเขียนเลย ส่วนกูแบบจะคอยดูแบบเป็นเบื้องหลังเป็นฉากหลัง อะไรประมาณนั้น
ก็รอติดตาม
ก็รอติดตามใช่
ซีรีส์ใหม่ของเราได้ อันนี้จะเป็นนิยายไปเลยหรือว่ายังไง
เป็นการ์ตูนให้คนได้เสพบรรยากาศเสพภาพไป
เขาจะวาดให้เราด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ใจดีจัง
ใช่ไหมกูก็ว่างั้นแหละเนาะ
ในเรื่องนี้เขาจะแต่งไปเองเลยใช่ไหม
ไม่ก็คือเป็นประมาณว่าแบบเขาอะจะทำเหมือนแบบทำมาก่อนอะแล้วค่อยให้กูอะไปเสริมความให้แบบ ให้มัน dark อะให้มันดิ่งลงเรื่อยๆอะ มันไม่ใช่แบบกูไม่ได้อยากให้มันเป็นแค่การ์ตูนฮีโร่ธรรมดาธรรมดาจะมีอันนี้ด้วยจะทำโปรโมทให้ด้วย เออเป็นไงใจดีไหมใจดีเหลือเกินกูเนี่ยเหนื่อยไหมเหนื่อย
ป๋าจัดป๋าจัด
อืม เดี๋ยวจะทำโปรโมทให้ ซึ่งก็คือ ไอ้เงินทุนอะก็เอาเงินทุนจากเขาไปแหละมาลงทุน ซึ่งถามว่ากูได้อะไรบ้างกูไม่ได้อะไรเลยอะ เออนั่นแหละ
เราก็ได้เราได้เห็นตัวละครของเรา
ใช่ได้แบบ
ออกไปนั่นต่อ
ออกไปโลดแล่น อืม แต่นะฉะนั้นกับเราก็ดีใจแล้วไงเออ ก็จะทำโปรโมทเดี๋ยวลงในช่องด้วยนี่แหละ เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนให้แบบทุกคนแบบ เหมือนแบบไอตัวอย่างออกมานิดนึงก่อนให้ทุกคนแบบรอติดตามชม ว่าอาจจะทำเป็นแบบ เป็นเหมือนภาคมังงะเออ จะอารมณ์ประมาณนั้นว่าช่วงเนี้ยอันนี้ผมจะเป็นคนวาดก่อน เป็นคนวาดโปรโมทอะไรทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยให้สิทธิ์เขาไปทำต่อเลย ให้ทุกคนได้รอติดตามชม
ก็รอติดตามชมกันได้นะครับก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ก็ ถ้าสนใจก็รอติดตามกันต่อไป
อาจจะลง PV เรียก PV ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้อะ ไม่ว่าเรียก PV ไปก่อนเลย
เดี๋ยวค่อย
เอาเป็นว่า ทุกคนรอติดตามชม ส่วนนี้คุณเพชรมีอะไรจะพูดจะฝากอะไรอีกไหมฮะ
ก็ไม่มีนะครับ
มึงไม่เคยมีหรอก
ไม่มีอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรกับคนดูอ่ะ
คนดูคิดถึงไงคนดูคิดถึงช่องที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
แต่ว่าอย่างงี้นะมีคนดูให้คิดถึงนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่า นะฮะคนดูส่วนใหญ่ที่ดูแล้วก็ ช่วยๆกันกดติดตามหน่อยให้ช่องเราได้มีกำลังใจในการทำเพราะว่าทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างแบบ ใช้สมองแล้วก็พลังงาน ค่อนข้างเยอะนะฮะ อยากให้แบบ
สมองมาก
ทุกคนแบบช่วยกันกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คุณเพชร ได้มีชีวิตต่อไป
กูยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายไม่ตาย
โอเค
สุขภาพดีอยู่สุขภาพดี
สุขภาพดีแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
เออยังขันอยู่ใช่ไหม
ยังแข็งอยู่เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ อ่ะเอาเป็นว่าไม่มีอะไรจะฝากละให้คุณเพชรพูดอะไรทิ้งท้ายสักนิดนึง
ว่าเราไหนๆก็ ใช้เวลามามากพอสมควรแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
นะได้
ได้
เนี่ยเออโอเค ปิดกอง